กลับเข้ามาครับคุณสุรนันท์ครับเอาละเราวิเคราะห์ไปแล้วทั้งชะตาของลูกและพ่อ และพ่อเนี่ยภารกิจเยอะมาก
แต่ทั้ง2วันนี้ไม่ผมว่าไม่เป็นคุณกับคุณแพทองธารกับคุณทักษิณนะ พูดตรงๆ
คุณแพทองธารก่อนนะตกเก้าอี้แน่นอน
ผมคิดว่ารอดยาก
อันนี้ทางเดียวกันเลย คุณทักษิณถ้าไม่เป็นคุณคือ
รอดยาก ไม่เป็นคุณก็คือ ตัวเองอาจจะรอดแต่ข้าราชการติดบ่วงเนี่ย ก็การบริหารราชการแผ่นดินก็หนักเหมือนกันนะ เพราะทุกคนก็บอกว่าอ้าวนักการเมืองไม่ติดแต่ตัวเองติด
โอเค
แต่ถ้าไม่เป็นคุณสุดๆก็อย่างที่เมื่อกี้พูดอะก็อย่างมากใส่กำไล
ก็ต้องกลับไป
EM อยู่บ้าน6 เดือน
จำคุกใหม่เอาง่ายๆแต่จำคุกแบบไหนอีกเรื่องหนึ่ง
จำคุกแบบอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าลูกรอด และพ่อรอด
ความชอบธรรมของลูกเนี่ยไม่มีแล้ว
นี่ไงโจทย์ใหญ่ เห็นไหมครับว่า
อันเนี้ย
อุ๊งอิ๊งรอดประเทศไม่รอดทักษิณจะแก้ยังไง
ชัดเจน แล้ว ผมว่าคุณทักษิณก็แก้ไม่ได้แก้ได้ดีที่สุดเนี่ยก็คือว่า ซึ่งผมไม่คิดว่ามีดีลอะไรนะสมมติตุลาการให้รอดจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย แล้วคุณแพทองธารลาออก จะเป็นการแก้เกมที่ดีที่สุด เพราะมันทำให้เพื่อไทยตั้งหลักใหม่ได้
พิสูจน์แล้วว่าที่พูดกับฮุนเซนศาลว่าฉันไม่ผิด
ฉันไม่ผิด
แต่ฉัน
แต่ฉันก็ถึงเวลาที่ฉันจะต้องลงจากเวที
จะเรียกว่าฉันรู้แล้วว่าความสามารถฉันไม่ถึงฉันลาออก
ให้คนอื่นมาทำ ไม่
อันนี้ถือว่ากระเตื้องนิดนึง
stable อยู่กับที่
ไม่ลบไม่บวก
ส่วนจะบวกหรือไม่ก็อยู่ที่บทบาทของคนในเพื่อไทย การตั้งรัฐบาลใหม่เพื่อไทยจะมีบทบาทอะไร แล้วคุณทักษิณพอหลังจากวันที่9จะโดนอะไร จะยอม เงียบไหม หรือจะอะไรแล้วแต่คืออยู่ข้างหลังอ่ะคือความเป็นเงียบมันไม่ได้หมายความว่า ไม่ทำอะไรอาจจะอยู่หลังฉากอย่างเดียว ใช่ไหมเพราะไม่มีแรงกดดันที่ต้องช่วยลูกแล้ว
ฮะ
ลูกออกแล้ว ก็ตั้งรัฐบาลให้ได้ เดินไปให้ได้3 เดือน6 เดือนผมว่ารัฐบาลใหม่นี่ยังไงมันก็ไม่เกิน6 เดือน
ชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกแน่นอนไหม
เป็นอันดับแรกที่เลือกแต่ผมคิดว่าคุณทักษิณอาจจะมีบทเรียนกับการที่ เจอคนดื้ออย่างคุณสมัครสุนทรเวช หรือแม้กระทั่งคุณเศรษฐาทวีสินก็ไม่ใช่ว่าคุณทักษิณคุมได้ 100% อาจารย์ชัยเกษมก็ออก จากที่ให้แกให้สัมภาษณ์อยู่เนี่ยดูก็ออกลูกดื้ออยู่เหมือนกันนะ
อ้าวถ้างั้นไม่ใช่คุณชัยเกษมแพทองธารตกเก้าอี้ไปแล้ว
ไม่ใช่คุณอนุทิน
อะไรที่คุณทักษิณ จะสามารถ
ผมมองแตกต่างคนอื่นนะคนอื่นอาจจะบอกว่าไปถึงพลเอกประยุทธ์ผมคิดว่าไม่ถึงพลเอกประยุทธ์หนึ่งพลเอกประยุทธ์อาจารย์โอชาท่านเป็นองคมนตรีละอย่าไปเอาท่านมาลงมาเลย นะแล้วท่านก็คง happy อยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวหยุดตรงนี้นะแม่ยกหน้าจอนี่ยิ้มแล้วนะ
เข้าใจ
แม่ยกหน้าจอไม่ใช่แม่ยกคุณประยุทธ์นะ <laughs> ผมพูดมองข้ามช็อตเลยนะอ้าว
ผมบอกว่าถ้าไหลเนี่ย ไหลไปที่คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
อัจฉา
ทำไมรู้ไหมครับเพราะว่าดูสิดูวันก่อนที่คุณทักษิณไปงานพรรคร่วมจำได้ไหม คนที่นั่งข้างคุณทักษิณคือใคร
คุณพีรพันธ์
พีรพันธ์ คุณพีรพันธ์ได้ แต่คนมีคนตำหนิคุณพีรพันธ์เยอะนะทำไมไม่ออกจากพรรคร่วมรัฐบาลแต่คุณพีรพันธ์นั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ยแล้วคุณทักษิณก็คุยด้วยดีเนี่ย คุณพีรพันธ์ยังมีความพูดกันตรงๆว่าจริงๆคุณพีรพันธ์ก็คงดื้อไม่แพ้คุณชัยเกษมหรอกเพราะว่านักกฎหมายแบบเดียวกันถูกไหมคุณพีรพันธ์เป็นผู้พิพากษาด้วยแต่ว่าคุณพีรพันธ์มีความเป็นนักการเมืองมากกว่า
โอ้ย คือถ้าบุคลิกนะเอาบุคลิกก่อนนะคุณชัยเกษมเนี่ยเรายังเห็นว่าเขาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบ้างเป็น
อัยการสูงสุดอดีตรัฐมนตรียุติธรรมผมเคยอยู่กับท่าน
อดีตอัยการสูงสุดบ้าง แต่ภาพที่ออกกับสาธารณชนเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นนะแต่คุณพีรพันธ์นี่แข็งโป๊กเลยนะบอกก่อน
ใช่แต่ก็ความเป็นนักการเมืองก็มีความเป็นนักการเมือง
นี่คุณวิเคราะห์สวนกับคนอื่นเขาหมดเลยนะ
ผมส่วนกับคนอื่น ยกเว้นคืนนั้นโรงแรมพูลแมนเปิดไฟสว่างแล้วก็สามารถดึงเสียงได้นั่นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็อย่าลืมว่า ตอนที่คุณอนุทินผ่าตาใช่ไหม
ผ่าตา
ใครไปเยี่ยม
คุณพีรพันธ์ เฮ้ย
เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยคุณพีรพันธ์เนี่ย อาจจะเป็นตัวที่พลิกได้
เอาผมถามแบบตรงไปตรงมาก็แล้วกันนะแต่คุณพีรพันธ์เนี่ยในวันที่คุณ วันที่โรสวูดอะเอาโรสวูดก่อนนะที่คลิปหลุดแล้วอะแล้ว ภูมิใจไทยถอนตัว ศัพท์เขาว่าทำร้ายจิตใจแม่ยกหนักมากนะที่ยกมือให้คุณ
ก็จริงๆก็ผมพูดตรงๆผมก็สนิทกับพี่ตุ๋ยนะแต่ผมก็ผิดหวังนะ ผมมีความรู้สึกว่าถ้าวันนั้นคุณพีรพันธ์พี่ตุ๋ยยื่นออกมายืนอยู่กับคุณอนุทินเนี่ย รัฐบาลจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ความชอบธรรมทางการเมืองของพรรครวมไทยสร้างชาติจะมีดีกว่านี้
สูงปรี๊ดเลย
สูงปรี๊ดกว่านี้ แต่ในขณะเดียวกันในเกมที่เราไม่เห็นหนึ่งไม่อยากเกิดมันไม่เกิดรัฐประหารแต่ไม่เกิดอยากเห็นเกิดสุญญากาศในการเมืองไทยอยากเห็นนายกใหม่มาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าระยะสั้น3 เดือน 6 เดือนเนี่ย ผมว่าใน3คนเนี่ยแน่นอนคุณชัยเกษมคงจะมี ความชอบธรรมมากที่สุดเพราะมี140เสียงถูกไหมแต่คุณชัยเกษมอาจจะ ไม่อยากรับด้วยสุขภาพหรือว่า มีเงื่อนไขบางอย่าง
112ยังคาอยู่ 112ยังคาอยู่
112 112 ไม่เท่ากับเมื่อก่อนวัน 2-3 วันยังมีข่าวอยู่เลยว่าซึ่งไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนบอกว่า อย่ามาตั้งเลขานายกนะผมจะตั้งเลขานายกผมเองอะไรพวกเนี้ย
คือแข็งใส่ก่อนแข็งใส่ก่อน
คือแข็งใส่ก่อน คุณชัยเกษมแข็งใส่ก่อนตลอด
แข็งใส่คุณทักษิณอ่ะพูดง่ายๆ
บอกตอนให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าไม่มีใครมาสั่งผมได้มาสั่งผม
ถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมธรรมชาติของคุณทักษิณนะอาจจะวิ่งเข้าหานักการเมืองนี่คุณอนุทินเกิดผิดใจกันขนาดนี้แล้วเนี่ยมันคงกลับกันไม่ได้ถูกป่ะ
โกรธกันจริงใช่ไหม
ปรากฏกันจริงหักกันขนาดนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ข้ามไปถึง มันคงไม่ข้ามไปหาบิ๊กป้อมหรอกมันก็ต้องข้ามไปหาคุณพีรพันธ์
อ๋อแต่ถ้าเทียบกันระหว่างบิ๊กป้อมกับคุณพี่ตุ๋ยยังไงคุณทักษิณต้องเลือกคุณพี่ตุ๋ยอยู่แล้วเพราะร่วมหอลมโลงกันมา
แน่นอน แล้วก็อย่ามาบอกว่าคุณพี่ตุ๋ยมีแค่18ใน32พอคุณพี่ตุ๋ยเป็นนายกปั๊บ32ก็กลับมาอาจจะกลับมามากกว่าเดิมด้วยซ้ำ
36อ่ะไม่พอหรอก
36 36
เผลอๆจะข้ามมาเป็น50 60ด้วย
เผลอๆออกมาจากพลังประชารัฐมาไหลมาทางนี้อะไรก็ว่าไป
เพราะว่า วันนี้มีข่าวแล้ว
ครับ
ทางประชาชนเองเขาก็พรรคประชาชนพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็รู้ชะตา25 สสแล้วเหมือนกันนะ มีสิทธิ์ไหลข้ามมาไหม
เขาอาจจะไม่ไหลข้ามแต่เขาพูดแล้วนี่ ว่าเขาพร้อมจะยกมือให้ แต่เขาไม่ร่วมรัฐบาลนะ
แต่มีเงื่อนไขต้องแก้รัฐธรรมนูญนะ
ก็มีเงื่อนไข 3-4 ข้อซึ่ง มันไม่รู้จะแก้ได้เมื่อไหร่นะแต่อย่างมากที่สุดเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ให้มีประชามติพร้อมกับการเลือกตั้งเป็นประชามติครั้งแรก
แต่อย่างนี้พี่สุรนันท์ ถ้าคุณพีรพันธ์ ตามสมการนี้ก็แสดงว่าแกต้องถือเกินครึ่งจะปิ่มน้ำไม่ปิ่มน้ำไม่รู้แกต้องถือเกินครึ่ง
ก็เพื่อไทยคงไม่อยากออกจากรัฐบาล
ถูกแกก็ไม่ต้องง้อประชาชนประชาชนคุณจะแหกปากว่าต้องแก้รัฐธรรมนูญจะยกให้ก็เรื่องของเอง
ใช่ ก็จริงๆแล้วเนี่ยแต่คุณพีรพันธ์ก็อาจจะต้องบอกกับเพื่อไทยว่าฉันเอาภูมิใจไทยกลับมานะ
มันมีการเมืองที่ยุ่งเท่านี้อีกไหมในโลกนี้
ไม่อันนี้ผมว่าท่านตราบใดที่อยู่ในรัฐสภานะคุณต้นหลังที่เราผมก็ไม่ได้อยู่ในทุกเหตุการณ์แต่เราอ่านประวัติศาสตร์การเมืองไทยมามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยในรัฐสภาไทย
ลองอ่านใจคุณพี่ตุ๋ยนะ ระหว่าง257ที่มีอยู่ตอนนี้นะเกินครึ่งเพราะว่ามัน493ใช่ไหมมัน
ผ่านกฎหมายยังไม่ผ่านสักฉบับหนึ่ง
ระหว่าง257กับ320ยังไงเอา 320ไปดีกว่า
ก็ 320แล้วระหว่างเป็นนายกตอนนี้กับเป็นนายกหลังเลือกตั้งเนี่ย ไอ้หลังเลือกตั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับมานะ
ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ด้วยแต่เป็นนายกตอนนี้เป็นก่อน
ไม่รู้ รวม เป็นก่อนเลย
แล้วเป็นก่อนคืออย่าลืมนะครับ
แล้วก็อาจคุณพีรพันธ์ก็เก๋าพอนะจุดนี้นะ
ใช่
ว่าแสดงฝีมือดีไม่ดีอาจจะมีกระแสสนับสนุนในการเลือกตั้งขึ้นมาก็ได้
อดีตเลขาธิการนายกช่วยบอกหน่อยสินายกมีอำนาจขนาดไหน
โอ้อำนาจสูงมากสูงมากแต่ว่าผมคิดว่ามันอยู่ที่การแสดง เห็นไหมคุณแพทองธารก็มีอำนาจแต่คุณแพทองธารแสดงไม่เก่ง คือยังไม่ถึงเวลา
ถูก
ที่เข้าสปอตไลท์แต่มาถูกจับสปอตไลท์ผมว่าพี่ตุ๋ยอยู่ถึงเวลาที่จะเข้าสปอตไลท์
แล้วรู้จักวิธีใช้อำนาจด้วยนี่คือจุดแข็งโป๊กเลย
ใช่ แล้วคนก็มีความเชื่อว่าคุณพีรพันธ์พี่ตุ๋ยเนี่ยจะใช้ แบบที่มันถูกต้องตามกฎหมายไม่ยอมทำอะไรผิด แต่พี่ตุ๋ยก็ต้องไปชี้แจงปปช.ให้จบนะเห็นชี้แจงอยู่
แต่ละคนมีชนะแต่ว่าเขาก็ถือว่าเป็นนายกโดยความชอบธรรมนะเพราะเขาอยู่ในแคนดิเดตเขามาจากการเลือกตั้งเป๊ะเลยทุกอย่างหมด
ใช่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 ถูกต้องหมด
ทีนี้กลับเข้ามา
มันก็ขึ้นกับว่าไหลใครจะไหลไปทางนั้นบ้าง
เข้าใจ กลายเป็นว่าเอาผมถามเพิ่มนิดเดียวพรรคประชาชนจากเดิมเคยแข็งโป๊กเลยเหมือนกัน
ครับ
ตอนนี้ดูเหมือนจะ เอ็นไปเอ็นมานะเมื่อวานนี้รังสิมันต์โรมยอมขึ้นเวทีคือภาพตอนผมยุติธรรมพอนะ เขาไม่ได้ชวนกันเขาไปยื่นแล้วรังสิมันต์โรมไปรับอย่าไปกล่าวโทษกัน
ไม่อย่าไปกล่าวโทษกัน
แต่เหมือนกันประชาชนก็รู้ว่าถ้าตัวเองไม่อ่อนลงตกรถทุกขบวนนะ
ถูกต้องถูกต้องแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ยังต้องยอมรับนะว่าคุณต้นผมก็ยังประเมินว่าพรรคประชาชนเนี่ยอย่างน้อยในการเลือกตั้งครั้งต่อไปในรอบหน้าเนี่ยก็ยังมีกระแสที่ มากพอสมควร นะครับมากพอสมควร นะฮะ ไม่ใช่ว่าจะตกต่ำ100ไม่ใช่ผมว่ายังมี100กว่า ดีไม่ดีก็ยังมาที่1 แต่ว่าการจะจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่นั้นมันก็อยู่ว่าที่2คือใคร
ฮะ
ถูกไหมครับ
ฮะ
ถ้าเกิดที่2เป็นภูมิใจไทยที่3เกิดเป็นสมมติในภาพของ พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคและสามารถฟื้นศรัทธาอะไรบางอย่าง
มาได้นะ
ก็2 3อาจจะจับมือกันก็ได้ไม่จำเป็นต้อง1กับ3จับมือกัน
คุณผู้ชมก่อนเข้ารายการเนี่ยไม่มีชื่อพีรพันธ์อยู่ในบทผมเลยนะบอกตรงแต่การเมืองมันพลิกได้จริงๆ
ไม่มี เพราะว่าทุกคนไปไหลคิดว่าจะไปไหลไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ผมมองว่าท่านเป็นผู้ใหญ่แล้ว
โดยสถานะ
นะแล้วก็ท่านก็ฉลาดการเป็นนายกได้10 ปีนี่ไม่ใช่ธรรมดานะไม่ว่าในระบบไหนนะประเทศไทยอ่ะเพราะท่านรู้ว่าวันนี้ท่านกลับมาท่านไม่ได้มีองคาพยพเหมือนเดิมนะ อาวุธจากช่วงคสช.สู่การเลือกตั้ง62สู่การเลือกตั้ง66เนี่ยไม่เหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะกลับมาทำไม
แล้วคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากคุณแพทองธาร จะเป็นนายกที่โดนแต่ก้อนอิฐนะครับคุณไม่มีดอกไม้รอคุณเลยนะ
แต่ถ้าเกิดทำได้ดี นิ่งๆและทำได้ดีเนี่ย มันสามารถสร้างความแตกต่างได้เลยนะเพราะประชาชนวันนี้โหยหาผู้นำ
คือเอาล่ะคุณแพทองธารเนี่ยคะแนนนิยมต่ำสุดหมดเลย
คือเขาหมดหวังกับผู้นำ อันนี้ต้องยอมรับว่าแกหมดละ
ถูก
ความ ทางการเมืองเนี่ยคุณแพทองธารเนี่ย ตายสนิท
เพราะฉะนั้นคนต่อไปคุณทำดีกว่าเขายังไงก็ตามคุณจะได้คะแนนมากกว่าเขาเยอะแยะ
ผม ว่าประชาชนโหยหา ถ้าเขาสามารถแสดงภาวะผู้นำได้แก้ปัญหาได้แก้ปัญหากัมพูชาได้ซึ่งผมก็เชื่อว่าสมเด็จฮุนเซนหาทางลงอยู่ ถ้าเกิดเปลี่ยนหน้าจากตระกูลชินวัตรสมเด็จฮุนเซนอาจจะบอกเอ้ยฉันคุยกับ อนุทินหรือพีรพันธ์ก็ได้
โอ้โห
ใช่ไหม เขมรเกิดสงบขึ้นมา
โอ้โหแล้วบุคลิกคุณพีรพันธ์เวลาคุยแกไม่เคยยอมใครด้วยนะ โอ้ตายแล้ว
คือผมเชื่อว่า มันก็ยากผมเชื่อว่าคุณอนุทินต้องพยายามก่อนนะ
ใช่ใช่เพราะ70นี่
ใช่ไหม เขา70แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่อ่ะหมายความว่า เพื่อไทยไม่ยอมอ่ะ เพื่อไทยยัง140อ่ะแต่เพื่อไทยบอกว่าฉันยอมพีรพันธ์จะมีภูมิใจไทยด้วยก็ได้แต่ฉันยอมพีรพันธ์
เฮ้ยฝากไม่น่าเชื่อนะฝากไว้เฉยๆอย่าไปแทงหวยนะครับ18 เสียงเคยไม่18เสียงเคยเป็นนายกมาแล้วใช่ไหม
ผมไม่ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช 2517
และวันนี้ คุณพีรพันธ์มี18เสียงเหมือนกัน
ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้
ไม่ได้เชียร์นะครับทั้งหมดนี้อยู่ในการวิเคราะห์หมด
แล้วดีไม่ดีถ้าทำได้ดีเนี่ยมันอาจจะเกิน3 เดือน6 เดือนอาจจะไปถึง2570ก็ได้เพราะจริงๆปีหน้า การเลือกตั้งใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ใช่พร้อมทีเดียวเพราะมันมีการเลือกตั้งท้องถิ่นเยอะมาก ใช่ไหมแล้วก็ลงเลือกตั้งผู้ว่ากทมอีกซึ่งหลายพรรคอาจจะอยากทดสอบเสียงในการเลือกตั้งผู้ว่ากทมก่อน
ถูก ถูก
ฉะนั้นถ้าเกิดคุณพีรพันธ์ทำได้ไม่มีเหตุผลใดที่จะไม่สามารถอยู่จน ปลายปลาย2569แล้วก็ยุบสภาได้
คือถ้าใครเป็นนายกไม่ว่าจะคุณอนุทินคุณพีรพันธ์แกอยากอยู่ยาวอยู่แล้วอันนี้ชัดแต่คนที่อยากให้รัฐบาลอยู่ให้ยาวจนครบเทอมที่สุดชื่อทักษิณชินวัตร
ใช่
ถูกไหม
ทุกคนอยากเอานี้ฝ่ายรัฐบาลทั้งหมดเนี่ยแล้วด้วยพรรคประชาชนที่อ่อนแอลงด้วยที่จะถูกสอย40กว่าคนเนี่ย
ถูก
ทุกคนก็ไม่อยากเลือกตั้งละ
ใช่
ทุกคนต้องไป
คือคุณทักษิณเดิมพันใหญ่ที่สุด
สะสมพละกำลังก่อน สะสมพละกำลังก่อนใช่ไหมวันนี้เราอาจจะบอกว่าเฮ้ยเพื่อไทยอาจจะเหลือ50-80คุณทักษิณอาจจะบอกว่าใน2ปีฉันมี
คือคุณทักษิณอยากให้รัฐบาลอยู่ให้นานที่สุดเพราะเขาเดิมพันใหญ่สุด
เขาเดิมพันใหญ่สุดแต่ทุกคนก็เดิมพันใหญ่สุด
ถูก
ถูกไหมฮะทุกคนเดิมพันใหญ่สุดวันนี้และทุกคนวันนี้ผมเชื่อว่าทั้งคุณอนุทินทั้งคุณพีรพันธ์ ก็มองหน้าว่า มันถ้าจะเป็นนายกก่อนเลือกตั้งฉันก็พร้อมจะเป็น
ได้เป็นไงโอ้โหคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น18วันต่อจากนี้สนุกที่สุดสนุกที่สุดอย่าพลาด ใกล้ๆมาอีกนะ
<laughs>
<laughs> ส่วนวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับผมและคุณสุรนันท์ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ